ตำบักแตง เลิกโรงเรียนมา กินข้าวค่ะ อันเนี้ยบ่ายโมงครึ่งสวีเดนนะคะเนี่ย ประเทศไทยก็หกโมงหนึ่งทุ่มแล้วเหรอเนาะ ตำแตงง่ายๆใส่วุ้นเส้น เห็ดที่ไปเก็บนั่นแหละ อืม โอ้ย เฮียเฮียเฮีย อากาศดีดี หนาวหนาว ไปซื้อมะละกอกันโดนชั่วโมงกว่า อันนี้ตำแตงง่ายๆ หาบ้านปลูก ผักได้แล้ว อืม โอ้เห็ดชนะเลิศ กิน กินนึ่งเห็ดแล้วบ่อยากตำแตงเลย มันหวาน ยามมื้อเช้าอากาศหนาวหนาวเย็นหน่อยๆเย็นเริ่มเย็นแล้วค่ะ มีคนอยากเห็น รอบข้างข้างๆไหมเดี๋ยวยายนีถ่ายให้ดู อืม ไม่อยากให้เห็นเยอะ ไม่อยากให้เห็นเยอะ <laughs> เผื่อเอามะละกอมาปลูก <laughs> มีคอกไก่ด้วย แต่ที่สวีเดนเราจะเลี้ยงไก่ อย่างเงี้ยนะ เลี้ยงเฉพาะช่วงซัมเมอร์ เราไปเช่า ไปเช่าไก่ เช่าไก่เช่าเป็ด มันมีที่เช่าให้เช่าพวกเป็ดไก่ เอามาเลี้ยงช่วงซัมเมอร์ อันนี้ยายนีไม่ได้ขายนะยายนีแนะนำเฉยๆจะกินโปรตีน แบรนด์ไหนก็กินได้ที่มันเป็นโปรตีนที่เราชอบ แต่อยากบอกว่าท่านใดที่เมื่อยเมื่อยเหนื่อยเหนื่อยเหตุการณ์เหตุงานไม่เมื่อย หรือบ่มีผมคือแม่หนูนะ ลองพิจารณาโปรตีนลองดู มันดีถึงบอกต่อถึงกล้าบอกต่อเห็นผลกับเจ้าของแล้วเวลาเหนื่อยๆ กินอย่างเงี้ยมันไม่เหนื่อยอายุเยอะกินไว้เลยโปรตีน ข้าวพวกน้ำตรงน้ำตาลนี่ก็ลดลงพวกเป็นพวกเขาน้ำตาลเขาก็ต้องลดลงพวกน้ำตรงน้ำตาลของอ้วนๆกินโปรตีนมันไม่เมื่อยมันบ่เมื่อย เมื่อยเมื่อยมาเลยกิน วันละสองซอง ดูอาหารเรากินแบบไหนไหม เนี่ยอาหารเรากินเนี้ย ไม่มีโปรตรงโปรตีนเลย แค่แนะนำนะ ไม่จำเป็นต้องเชื่อยายนีค่ะ เราซื้อเขามากินน่ะ ช่วงนั้น เราไม่รู้เรื่องโปรตีน เขาแนะนำให้กินโปรตีน ซื้อกับเขามาหนึ่งแถมหนึ่ง เราซื้อเขามากิน เราก็ดูแลตัวเองมา จนผมเรามันขึ้น แล้วมันไม่เหนื่อยพี่น้อง โอ้ย โอ้ย ใส่น้ำเย็นๆชื่นใจ นั่นแหละ แค่นั้นแหละ เอามาบอกวัยเดียวกันห้าสิบปี อย่าลืมดูแลเจ้าของ เมื่อคืนนี่เมีย เมียนเฮียนเมียนซาน โอ้ย กลับมาจากโรงเรียน ถูห้องง่ายของง่ายของมา ได้นอนประมาณ ห้าทุ่มเที่ยงคืน มันเมื่อย ตื่นเช้า เพิ่งกลับมาด้วยค่ะ ไปโรงเรียน กลับมา น้องหนูนารู้ทางก็ไม่บอกแม่ ปั่นจักรยานนับของ เจ้าของก็ย่างไปย่าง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 ไปตามป่าตามเวียงเจ้าของถึกบ่ถึกก็แล้วแต่กูสิลองไปลองเบิ่งย่างย่างไป โอ้ไปถึงหมองมันได้แท้วะ เนี่ยเราเก่ง เราเก่ง ข้างหลังเป็นป่าดิเจ๊มันถึกใจข่อยคักก็ยังวะ สำนีหลังมังฮาร่อน เนาะ ให้ดูเท่านี้แหละ ดูเยอะไม่ได้ เดี๋ยว เอฟ ซี จะไม่มีคำถาม <laughs> ดู เอฟ ซี จะไม่มีคำถาม ถ้ารู้นู่นรู้นี่ต้องให้ เอฟ ซี มีคำถามเลย ใช่ไหมคะ แต่ข้อยอิ่มแล้วข้อยสิเข้าบ้าน ไปเฮ็ดวูลูลาให้ลูก มันบ่ายโมง บ่ายสามสามสามพอดี สิบสามจุดสามสาม สวัสดีค่ะ ขอทุกท่านมีความสุขนะคะ จุ๊บจุ๊บ